สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา สาธิตวิธีการใช้งานเครื่อง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ ที่เอามาทำ แทนเครื่องตัว Kento สี่ห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่ง Kento สี่ห้าหนึ่ง เนี่ยมันหาไม่ได้แล้วในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะมีต้นทุนที่สูงกว่าประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมก็จะปรับเซตฟังก์ชันใหม่เพื่อให้ราคามันยังอยู่เท่ากับ เครื่อง Kento นะครับแต่ตัวนี้บอร์ดดีกว่าเครื่อง Kento แน่นอนนะครับ บอร์ดดีกว่านะครับ บอร์ดจะดูแข็งแกร่งกว่านะครับ มีไดโอด output เนี่ยฝั่งไฟบวกอะเดิมบนบอร์ดให้มาทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นพวก Kento เป็น Sky เป็น จี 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 อะไรพวกนี้จะให้มาเต็มที่คือแค่ สอง ตัวนะครับ ตัวนี้ ผมก็เพิ่ม Rectify ฝั่งไฟบวกเพิ่มไฟลบเข้าไปเป็น Full Wave นะครับ นะฮะ เป็นเครื่องจากค่าย HZ Modify เหมือนเดิมครับ Sunphase Made Machine นะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีฟังก์ชันครบนะครับ มีซ้อนความถี่สลับความถี่นะครับ พันกระแทก พันยกเลี้ยงกระแส dual pulse นะฮะ ตัวนี้ตัดจ่ายไฟหน้าเครื่องนะครับ มีสัญญาณเสียงเตือนเมื่อคีบขั้วผิดนะฮะ ซ้อนความถี่ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องเลือกแล้วนะครับว่า หนึ่ง เค หรือ เจ็ดจุดห้า เค เพราะว่าหลังจากที่ทำทำสองระบบไปนะครับ อ่ามันมันมีผลสรุปมาแล้วว่าใช้ตัวไหนดีที่สุดก็เลยเลือกฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันเดียวนะครับ เพื่อให้เราเปิดใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาคอยเลือกแล้วนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะระบบโวลต์แอมป์วัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ เป็นจอดิจิตอลแยกสองชั้นนะครับ แล้วก็มีจอเข็มนะครับ จอเข็มเนี่ยจะทำให้เรา ดูในเรื่องของระบบพันได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะเริ่มการใช้งาน ก็กดเปิดเครื่องนะครับ อ่า กดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นะหน้าจอแสดงโวลต์นะครับ แสดงแอมป์นะครับ ตัวนี้ผมใช้ load test นะครับ ผมไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ test นะครับ นะฮะมันก็จะออกมาต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของค่าโวลต์แอมป์นะครับ นะโยกสวิตช์ start stop ขึ้นนะครับอ่าอันนี้ผมคีบไปแล้วนะครับ แล้วเราก็ เร่งค่อยๆเร่งตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ ค่อยเร่งขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่าระหว่างเร่งเนี่ยมันมีเกิดอาการเข็มแอมกระตุกนิดนึงเนี่ยให้เราลดลงไปสุดแล้วเร่งขึ้นมาใหม่นะครับ นะ อ่าผมจะเปิดกระแส ไว้ที่ สิบ แอมป์นะครับ นะฮะ เปิด Dual Pulse นะครับ นะครับ นะฮะเปิดพันกระแทกนะครับ นะเปิดพันกระแทกก็ตั้ง สิบสอง นาฬิกานะครับ Dual Pulse ตั้ง สิบสอง นาฬิกานะครับถ้าเปิดพันกระแทกแล้วเข็มมันจะร่วงไปที่ศูนย์นะครับ เราก็สามารถเลี้ยงกระแสได้ นะครับ จะเห็นว่าพอเราเลี้ยงกระแสแล้วเนี่ยเข็มมันจะไม่ลงมันจะลงไปไม่ถึงศูนย์นะฮะในภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับเพราะว่าแสงสว่างมันมันไม่พอ นะเพราะว่าไฟมันสาดมาจากด้านบนนะครับ นะฮะ อ่าซูมให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับการทำงานของ พันกระแทกพันยกแล้วก็ดูโอพันสามฟังก์ชันร่วมกันนะครับทีนี้เราจะมาใช้ระบบซ้อนความถี่กันนะครับ เราปิดนี้พวกนี้ก่อนนะครับ เราปิดพวกนี้ลงก่อน พันกระแทกพันยก ดูโอพันปิดลงให้หมดนะครับลด อันนี้ลงนะครับเปิดซ้อนความถี่ขึ้นมาครับ แล้วก็เร่งขึ้นไปเหมือนเดิมครับ ตัวนี้จังหวะเร่งจะมีเสียง ความถี่ออกมาด้วยนะครับ นะฮะ เราสามารถใช้โหมดสลับความถี่ได้โดยสลับกลับไปใช้ความถี่ของตัวเครื่องนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานของสลับความถี่นะครับเวลามีความถี่นะฮะแอมก็จะสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นะครับพออใช้ความถี่เครื่องแอมก็จะต่ำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ นะฮะเราสามารถลดให้ลงไปเหลือครึ่งครึ่งได้ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นโหมดสลับความถี่ นะครับทีนี้เราไม่ใช้โหมดสลับความถี่ นะฮะ ผมจะมาเปิดร่วมกับ Duo Punch พอ Duo Punch เนี่ยแอมมันลดลงนะครับเราสามารถเติมได้นะครับ ระวังเรื่องแอมไหลด้วยนะครับอันนี้แบตมัน โหลดมันทำแอมไหลนะครับ อันนี้ก็ ผมตั้งไว้สิบนะ เปิดพันกระแทกเปิดพันยก อ่าจะเห็นว่าเข็มมันจะเหวี่ยงเหมือนกับเราใช้โหมดสลับความถี่แต่ในช่วงที่ เข็มมันลงมาที่ห้าแอมป์เนี่ยมันก็มีความถี่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือใช้ความถี่ซ้อนเข้าไปทั้งสองจังหวะนะครับ อ่า อันนี้ใส่ความถี่เข้าไปทั้งสองจังหวะ ถ้าผมปิด พันกระแทกแล้วเปิดซ้อนความถี่ เห็นไหมครับ ช่วงนี้จะไม่มีความถี่ นะช่วงนี้ใส่ความถี่ นะครับ อ่า ทีนี้ผมจะใช้ความถี่ปกติแล้วเปิดพันกระแทก จะเห็นว่ามันทำงานคล้ายกันนะครับแต่จริงๆผมมองว่าระบบนี้นะฮะใช้พันกระแทกพันยก dual pulse กับซ้อนความถี่เนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุดละ นะฮะในการ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับในการช่วยสลายซัลเฟตนะครับ อ่า นะฮะใช้ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันนี้กับฟังก์ชันนี้นะฮะรวมกัน นะฮะสี่ฟังก์ชันนี้นะฮะก็จะเกิดผลแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายๆครับไม่ยุ่งยากครับ บางคนจะเปิดไปหมดเลยก็ได้ครับนี่เปิดหมดเลย อ่าช่วงนี้ไม่มีความถี่นะฮะ ช่วงนี้มีความถี่เนี่ยครับ ทำงานร่วมกันได้ทั้งหมดเลยครับเราเราใช้แบบนี้เลยก็ได้ นะครับความถี่ก็ช่วยในเรื่องของการสลายซัลเฟตนะครับส่วนระบบพันก็ช่วยในเรื่องของอ่าลด การเกิดความร้อนสะสมภายในเครื่องนะครับ นะฮะ อันนี้ที่ผมซูมให้ดูเฉพาะจอเข็มก็คือเพื่อให้เราดูปฏิการทำงานระบบของ ของเครื่องได้ง่ายขึ้นว่า ปฏิกิริยาของการจ่ายกระแสในการทำงาน ในระบบต่างๆทำงานอย่างไรนะครับ ผมปิดนี้ลง ใช้อย่างนี้เพียวๆได้หมดครับนั่นอยู่ที่เราจะไปปรับเซตประยุกต์ใช้นะระบบการทำงานพวกนี้เอาไปให้เราประยุกต์ใช้งานนะครับ หน้าจอเข็มแอม วัดโวลต์วัดแอมก็ปกติครับ หน้าจอดิจิตอลก็ปกตินะครับ ไฟตัวนี้ก็คือ power on นะครับไฟตัวนี้ถ้าเกิดความร้อนหรือเกิดข้อผิดพลาดของวงจรไฟสีเหลืองนี้ก็จะแดงหรือว่าไฟ โอ ซี นะครับจะแดงแสดงว่าเครื่องมีปัญหาถ้าไฟสีเหลืองแดงขึ้นมาอันนี้ให้ส่งมาซ่อมนะครับ ให้ส่งมาแก้ไขนะครับแต่เครื่องรุ่นนี้นะครับอของ Polo นะครับ วี โอ เอ็ม สองห้าหนึ่ง นะครับ เป็นตัวรองจาก วี โอ เอ็ม สามห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดนะครับซีรีส์นี้ของ Polo นะครับผมว่าทนมากครับผมเอามา modify เป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยคือทนมาก นะครับอึดถึกทนครับ หน้าจอฝังเข้าไปข้างในนะครับนะฮะโอกาสที่จะโดนกระทุงกระแทกอะไรพวกนี้มีน้อยเพราะมันลึกเข้าไปข้างใน นะฮะมันไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่จะเอาหน้าจอนูนออกมาไว้ข้างนอกนะครับ ทำให้ safe ไปได้นะฮะ safety เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นระบบ Full Wave นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวฟังก์ชัน ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ใช้งานง่ายๆ คุ้มครบครบครบครับนะฮะตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ